ก็ชอบนะครับผมชอบเนี่ยมุมนี้ก็ชอบเช่นเดียวกันเนี่ยมุมโดรนนะครับจากด้านหลังของ อ่าเป็นเจดีย์พระปรางนะครับผมแล้วก็ไปแล้วนะครับนะฮะตอนนี้เนี่ยโอ้โหผมจึงบอกว่านะครับต้องยอมรับนะครับ director นะครับกำกับภาพนะครับผมนะที่เขาผ่านกระบวนการคิดงานที่แบบละเอียดรอบคอบมากนะครับ เพราะว่าครั้งเดียวครั้งประวัติศาสตร์นะครับพลาดไม่ได้นะครับทุกมุมต้องเป๊ะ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 นะฮะครับผมนะ นี่นะครับผมก็มาแล้วนะครับผมมาแล้วมาแล้วไปแล้วเราจะเห็นนะครับขบวนเรือห้าสิบสอง ลำนะฮะผมนะครับในปีนี้นะครับผมก็เป็น ที่ตรึงตาตรึงใจนะครับไม่ว่าจะ สบายดีสวัสดีครับนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซ่องบ่าวเมืองหลวง <laughs> อ่าถือว่ากลับมาพบกับเวเช่นเคยเนาะในครั้งนี้นะหลังจากที่ว่าบ่ได้อัพคลิปลงมาเป็นหลายวันด้วยกันเนื่องจากมีปัญหาเกี่ยวกับตาของกูต่อซึ่ง <laughs> ปัจจุบันที่จริงก็ยังคงมีอาการอยู่แหละแต่ก็พอที่จะ มาอัดคลิปได้นั่นเองเนาะกับปัจจุบันก็รู้สึกเริ่มที่จะดีขึ้นนะครับก็รู้สึกเหมือนกับว่าก็ดีขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่อาจจะมีดูจริงๆแล้วก็เหมือนกับว่ามันตาข้างซ้ายก็อาจจะ เหมือนกับมันเรียกว่าอะไรมันมันพองนะ <laughs> แต่ก็ได้อยู่ได้อยู่นะครับผมเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเองจะข้อจะขอพูดเป็นภาษาไทยก็แล้วกันนะครับเนื่องจากว่าก็มี เอฟ ซี บางท่านก็บอกว่าเอ๊ะทำไมบางคนช่วงนี้ไม่เห็นพูดภาษาไทยแล้วนะครับผมนะครับผมก็เลยว่าจะมาพูดภาษาไทยนะครับเดี๋ยวผมคิดว่าคงจะมีคอมเมนต์เข้ามาแหละบอกว่าเดี๋ยวไม่กลัวขายชาติเหรออะไรต่างๆนะครับผมเดี๋ยวผมเองก็จะบอกอย่างนี้ครับคือการที่เราสามารถพูดภาษาอะไรก็ได้นะครับที่มันสามารถสื่อสารกันได้เนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมนะเป็นสิ่งที่เพื่อความเข้าใจซึ่งกันและกันยิ่งยุคนี้เป็นยุคของเขาเรียกว่า เอ ซี นะครับอาเซียนด้วยนะครับเราก็นอนใน ในสมาชิกอาเซียนด้วยกันนะครับลาวไทยผมคิดว่ามันไม่ใช่ปัญหานะครับผมแต่ความรู้สึกผมนะคือผมเป็นในฐานะถ้าหากว่าผมเป็นคนลาวใช่ไหมครับเป็นคนลาวเป็นเจ้าของภาษาแต่เผอิญว่ามีพี่น้องชาวไทยพูดภาษาลาวได้ผมก็ยิ่งดีใจนะครับผมผมคิดว่าก็อยากให้ทุกท่านคิดแบบนั้นเหมือนกันนะครับผมนะ เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ผมจะมา reaction นะครับเป็นมุมสวยๆ ที่ผมได้มีการคัดสรรมาโดยเฉพาะนะครับซึ่งก็เป็นมุมที่ เป็นขบวนเรือพระราชพิธีนะครับผมหรือว่าขบวนเรือของพยุหยาตรานะครับทางชลมารคนะครับที่ผ่านมาแล้วล่ะท่านก็คงจะได้เห็นมาแล้วนะครับและวันนี้ผมเองก็ยังคง เรียกว่ายังคงติดใจนะครับ แล้วก็ยังคงมีบางมุมที่ผมรู้สึกว่าสวยๆนะครับ ที่กรุงเทพมหานครและต้องการอยากจะมาให้ทุกท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันนะครับ มาดูนำกันว่ามุมสวยๆนะครับ ที่กรุงเทพมหานครในขบวนเรือในตอนนั้นน่ะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมนะ ว่าจะมีมุมไหนที่เราเคยเห็นไม่เคยเห็นหรือว่าเป็นมุมใหม่ๆอย่างไรบ้างนะครับผมเพราะว่ามีบางคนบอกว่า บอกบอกว่าบอกว่า <laughs> มีคนบอกว่านะครับผมนะบางมุมที่กรุงเทพมหานครถ้าถ่ายทำเป็นภาพยนตร์นี้คงจะแบบ สุดยอดมากเลยนะครับผมน่าจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับผมจะมา reaction ไปไปพร้อมกันนะครับวิดีโอนี้ก็จะมีความยาวประมาณสิบนาทีนะครับผมนะมาดูพร้อมกันเลยนะครับผมมาเลย
พนักงานก็จะเริ่มเห่เกริ่นโปลงชะลอเฮและพร้อมเฮตามลำดับนะคะ
นะครับเปิดฉากออกมานะครับผมเนี่ยก็จะเป็นขบวนเรือนะครับตอนนี้นะฮะ
ตั้งแต่บทสรรเสริญพระบารมี บทชมริ้วขบวน
ก็
บทชมเรือและบทบุญกฐิน
เป็นช่วงที่พายนะครับผมเนี่ยผมชอบนะครับเพราะว่าเนี่ยเราจะเห็นถึงเหมือนเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของเรือนะครับ
แต่การเสด็จพระราชดำเนิน ไปถวายผ้าพระกฐินเป็นขบวนพยุหยาตราทางชลมารค
ความยาวของเรือแล้วก็จะกำลังไปผ่านที่สะพานพระรามแปดนะครับก็เป็นหนึ่งในสะพานที่มี
พนักงานเฮไม่เคยพักเฮไปจนถึงบทบุญกฐิน ซึ่งเป็นบทสำคัญของการพระราชพิธีนี้
ชื่อเสียงนะครับที่ประเทศไทยแล้วก็
เพราะเสด็จพระราชดำเนินไปต่อ เพราะฉะนั้นเป็นวันมหามงคลนะคะ
เป็นสะพานที่มีความสวยงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ
กองทัพเรือจึงได้ขับเฮ
ที่หลายๆท่าน
บทสรรเสริญพระบารมีเป็นบทแรก
นะครับ เวลาไปที่กรุงเทพมหานครก็คงจะได้เห็นนะครับส่วนตัว
แล้วต่อด้วยบทบุญกฐินนะคะ
ขณะนี้เราก็จะได้เห็นเรือพระที่นั่งอนันตนาครยศจะถวายความเคารพ
ผมก็เองได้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 ผ่านมาแล้วนะผมเห็นความยิ่งใหญ่ นะครับแล้วก็มุมนี้นะครับผมนะครับผมก็เห็นว่านี่ครับคือ
และดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับ ส่วนเรือพระองค์ในหรือเรือทั้งก็จะเป่าแตรถวายความเคารพสามจบ
เราจะเห็นนะครับความเจริญรุ่งเรืองนะเดี๋ยวจะเห็นตึกอาคารนะครับสูงสูงสูงมากเลยนะครับ
เรืออื่นๆในขบวนเรือเป่าตามครับ ซึ่งในขณะนี้นะครับ
ก็จะอาจจะเป็นแบบเขตเศรษฐกิจนะครับผมนะ
ทางนางสาวแพทองธารชินวัตรและนำขบวนครับ
และนี่ครับก็เนี่ยมุมสูงอีกด้านหนึ่งนะครับที่ ขบวนเรือนะครับตอนนี้เราจะเห็นนะครับเนี่ยแหละครับมุมนี้ก็ผมชอบนะครับนะผมเห็นเห็นกี่ทีผมก็ยังผมก็ยังบอกว่าผมชอบนะครับเพราะว่าเราจะเห็นหนึ่งความยิ่งใหญ่นะครับเนี่ยความพร้อมเพรียงของเราทหารแล้วก็ ก็คือสีพายนะครับความกำลังอ่าเขาเรียกว่าว่ายนะครับผมนะเราจะเห็นถึงความยิ่งใหญ่แล้วก็มุมโอ้โหผมบอกว่า อ่า director และผู้กำกับภาพเนี่ยคือเขาขบวนการคิดงานเขาไม่ธรรมดานะครับผมนะก่อนจะได้มาแต่ละมุมแต่ละมุมเนี่ยใช่ไหมครับเนี่ยมุมโดรนมุมสูง เราจะเห็นเรือนะครับอ่าลอดนะครับใต้ก็ใต้อ่าท้องของสะพานพระรามแปดด้วยนะฮะ เนี่ยนะครับผมเนี่ยนี่ก็เป็นตอนที่เรือนะครับออกจากท่านะครับผมนะ ปีนี้นะครับหลายๆท่านก็บอกว่าโอ้โหบอกเลยว่าเป็นภาพที่มีความงดงามมากครับต้องชื่นชมนะครับทีมงานถ่ายทอดสดด้วยนะครับที่คัดสรร นะครับผมชอบนะครับมุมนี้คือเราจะเห็นนะครับความยิ่งใหญ่ความพร้อมเพรียงแล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอ่าไม้พายที่ไทยเรียกไม้พายเหมือนกันหรือเปล่านะครับไม้พายนะครับที่เป็นยอด อ่าของไม้พายเนี่ยเป็นทองทองสีทองทองเลยเขาบอกเป็นทองแท้ ผมก็เลยว่าเฮ้ยทองแท้จริงๆเหรอ <laughs> ผมคิดว่าเขาเอาแบบเป็นสีทองคำมาสุดท้ายแล้วเป็นทองแท้โอ้โหผมบอกว่าเป็นการแสดงให้เห็นถึงความ อ่าเจริญรุ่งเรืองนะครับหรือว่าความ อ่าปานีตนะครับเรื่องงานฝีมือนะครับของของของวิจิตรบรรจงนะครับของไทยนะครับผมเนี่ย นี่คือเป็นภาพที่ถ่ายนะครับดักขึ้นนะครับดักดักขึ้นถูกไหม <laughs> ที่ท้องสะพานพระรามแปดนะครับเนี่ยแล้วก็มุมโดรนนะครับเนี่ยมุมสูงนะครับจากโดรนนะครับ ผู้บังคับโดรนนี่บอกเลยว่าก็เป็นอีกคนที่แบบ นะก็จิตใจต้องนิ่งแล้วก็สมาธิต้องดีด้วยนะฮะผมนะ นะครับตอนนี้ก็แพลนออกมานะครับเราจะเห็นความยิ่งใหญ่นะฝั่งพระนครฝั่งกรุงเทพมหานครอย่างเงี้ยนะ คือเราจะเห็นตึกอาคารสูงบางที่นะครับที่กรุงเทพก็อาจจะเป็นโซนที่เขา อาอาจจะไม่ให้สร้างตึกได้นะครับตามที่ผมคิดมาอ่านี่ฮะผมเนี่ยผมชอบก็เนี่ยคือเป็นมุมที่ผ่านนะครับด้านหลังของมวลชนชาวไทยนะครับที่รอดูหรือว่ามารอดูขบวนเสด็จนะครับผมเนี่ยผ่านมาก็โหสวยมากนะ แล้วก็มุมนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเส้นเดียวกันไม่เส้นเดียวกันนะครับเส้นเดียวกันนะครับผมนะก็ชอบนะครับผมเนี่ยเราจะเห็นความยิ่งใหญ่แล้วก็มุมนี้ครับไปแล้ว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  นี่ครับผมนะทางด้านล่างเราจะเห็นก็จะมีมวลชนนะครับชาวไทยเนี่ยใส่เสื้อเหลืองนะครับเยอะแยะมากเลยนะครับรอดูขบวนเสด็จนะครับตอนนี้ ก็มุมนี้ก็ไปผมไม่รู้ว่าเขาใช้โดรนกี่ตัวนะตอนนั้นในวันนั้นนะผมรู้สึกว่าทุก ทุกมุมนี่คือจะแตกต่างกันมากเลยครับบางมุมก็อาจจะยากเนี่ยครับมุมนี้ผมชอบนะครับ ที่ผมชอบเพราะว่ามันเป็นมุมที่เราจะได้ยินถึงเสียงน้ำด้วยนะครับทำให้เราได้ เรียกว่าอะไรได้อรรถรสมากขึ้นนะครับผมได้อรรถรสมากขึ้นนะครับผมนะ เนี่ยแล้วก็มุมนี้ครับอืมนะครับ ทุกๆมุมแตกต่างแล้วก็มุมนี้โอ้โหเนี่ยผมชอบกี่ทีก็ยังชอบอยู่นะครับเนี่ยผ่านแล้วครับผ่านสะพานพระรามแปดไป นี่นะฮะผมเนี่ย ก็ผมเห็นสีเขียวๆนะไม่แน่ใจว่าจะเป็นสนามอะไรสักอย่างนะผมก็ไม่แน่ใจนะ เนี่ยครับมุมนี้ก็สวยนะครับเพราะว่าสวยเพราะอะไรเพราะว่าสวยก็คือเราเห็นขบวนเรือได้อย่างชัดเจนมากนะครับผมเนี่ย แล้วก็มุมนี้นะครับตัดมา เราจะได้เห็นนะครับโอ้โหก่อนจะมาถึงวันนี้นะผ่านการฝึกซ้อมอย่างหนักนะครับ เจ็ดแปด เดือนนะครับเกือบปีนะครับผมก่อนจะได้ อ่าสีพายคัดแล้วคัดอีกหรือว่าการ ฝึกซ้อมนะครับการพายให้มันเข้ากันเนี่ยก็เป็นอีกมุมที่ผมชอบครับเพราะผมรู้สึกว่าผมเหมือนผมได้ดูหนังไทยย้อนยุคนะในยุคของเหมือน ยุคของรัตนโกสินทร์หรือว่าอะไรต่างๆนะครับผมนะฮะ ก็ชอบนะครับผมชอบเนี่ยมุมนี้ก็ชอบเช่นเดียวกันเนี่ยมุมโดรนนะครับจากด้านหลังของ อ่าเป็นเจดีย์พระปรางนะครับผมแล้วก็ไปแล้วนะครับนะฮะตอนนี้เนี่ยโอ้โหผมจึงบอกว่านะครับต้องยอมรับนะครับ director นะครับกำกับภาพนะครับผมนะที่เขาผ่านกระบวนการคิดงานที่แบบละเอียดรอบคอบมากนะครับ เพราะว่าครั้งเดียวครั้งประวัติศาสตร์นะครับพลาดไม่ได้นะครับทุกมุมต้องเป๊ะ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 นะฮะครับผมนะ นี่นะครับผมก็มาแล้วนะครับผมมาแล้วมาแล้วไปแล้วเราจะเห็นนะครับขบวนเรือห้า สิบสอง ลำนะฮะผมนะครับในปีนี้นะครับผมก็เป็นที่ตรึงตาตรึงใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวเอง หรือว่าพี่น้องชาวไทยเองนะครับ หลายๆท่านก็ประทับใจมากนะครับ บางท่านเนี่ยอาจไม่เคยดูมาก่อน หรือว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับผมเนี่ยนะครับผมชอบมากครับ เป็นขบวนเรือของขบวนเรือสุพรรณหงส์นะครับ ปีนี้บอกว่าเป็นไฮไลท์มากๆนะครับ สุพรรณหงส์ซึ่งมีความงดงามสง่างามมากครับ ปีนี้เฉิดฉายนะครับที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมนะก็มุ่งหน้าไปที่วัดอรุณนะครับผมเรือสุพรรณหงส์ก็เป็นเรือพระที่นั่งที่หลายๆท่านยอมรับว่าเป็นเรือพระที่นั่งที่งดงามอีกหนึ่งนะครับหนึ่งลำนะครับผมเนี่ยนี่ครับทุกท่านก็คงจะเห็นมุมนี้บ่อยมาก แต่ผมชอบนะครับ ผมชอบมากส่วนตัวคือผมชอบครับผมชอบจริงๆนะเนี่ยคือมุมนี้ไปแล้วนะครับ เราจะเห็นความเป็นระเบียบนะครับของตัวเรือลำเรือนะครับ แต่ละลำที่ได้มีการคือความยากคือยากผมคิดว่าคือยากการรักษาระดับนะครับ รักษาระดับของเรือไว้นะครับ แต่ละลำต้องให้มันเขาเรียกว่าอะไรต้องเสมอกันนะครับ ไปตลอดทางนะครับ เนี่ยคือความยากอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็วันนี้ที่ผมดูนะครับ ผมคิดว่าแม่น้ำเจ้าพระยาหนึ่งก็คือไม่เชี่ยวแรง แล้วก็สองมาก็คือรู้สึกแม่น้ำเจ้าพระยาสะอาดมากนะครับ สะอาดงามตามากนะครับ ผมนะนะครับ มุมนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ ผมเนี่ยเราจะเห็นไปนะครับ ที่ไกลๆนั่นนะจะเห็นเป็นตึกเยอะมากเลยนะครับ ผมนะก็นี่ครับมุมนี้สวยมากนะครับอืมนะก็เป็นเรือที่กำลังผ่านนะครับผมผมไม่รู้ว่าสถานที่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับท่านท่านใดที่รู้ก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะฮะผมนะครับนี่ครับมุมสวยๆนะครับ ที่ผมคัดสรรมานะฮะที่จริงก็ทุกทุกมุมก็สวยแหละแต่ผมผมคิดว่าเป็นมุมที่อันนี้จะเป็นมุมที่ผมชอบแล้วก็ผมคัดสรรมันน่าจะเป็นมุมที่สวยที่สุดนะฮะนี่ครับมุมนี้ก็สวยเหมือนกันครับผมเนี่ยนี่ก็จะเห็นนะครับทางด้านหน้าก็จะเป็นเจดีย์พระปรางนะครับ ผมก็เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวที่ชื่อดังนะครับ ของประเทศไทยนักท่องเที่ยวนิยมไปมาก ที่ผมไปช่วงนั้นก็โหนะครับท่องเที่ยวโอ้โหไปเช่าชุดนะครับ เป็นการไปเช่าชุดแบบชุดโบราณไทยนะครับ ใส่นี่นะครับผมเนี่ยมุมนี้ก็สวยมากนะครับ นี่พายไปแล้วนะครับผมเราจะได้เห็นนะฮะโอ้ครับผมนะก็เป็นอีกมุมที่มีความงดงามมากๆเลยนะครับผมนะนี่มุมนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมนะที่ผมก็ชอบนะครับผมเพราะว่าเราจะได้เห็นว่าเป็นการจัดเหมือนกับจัดเฟรมนะฮะจัดเฟรมจัดเฟรมที่แบบว่าให้เห็นเลยนะครับ ว่าเนี่ยเจดีย์พระปรางตรงนี้เลยสุพรรณหงส์ได้มาถึงท่าแล้ว แล้วก็เป็นภาพที่ งามครับ สวยนะครับ สวยงาม สวยไม่ใช่ฉวยนะครับ สวยนะครับผมนะ
รามค่ะ
นี่ครับมุมนี้ไฮไลท์เลยเนี่ยไปแล้วยาวๆเลยนะครับผมเนี่ยก็เป็นผ่านเจดีย์ไปเลยนะครับเนี่ย
จากนี้นะคะก็จะนำเสด็จไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทค่ะ หลังจากที่ขบวนพยุหยาตราทางชลมารค
ทางด้านหน้านะฮะผมจะเห็นเนี่ยตึกอาคารสูง
ได้ส่งเสด็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับนั่น
จากนี้กองทัพเรือจะทำการจัดตั้งขบวนเรือใหม่
นี่ผมคิดว่ามันจะเป็นการสะท้อนให้เราได้เห็นถึงว่าประเทศไทยนะครับเขาก็พัฒนานะครับส่วนที่พัฒนาเป็นศูนย์เศรษฐกิจ
ทำการกลับริ้วขบวนเรือ ณบริเวณสะพานพระพุทธยอดฟ้า ซึ่งจะเดินการจัดริ้วขบวนเช่นเดียวกับครั้งเสด็จพระราชดำเนินมานะคะ
ก็เราจะเห็นว่ามีตึกอาคารเยอะแยะนะครับแล้วก็
ทั้งนี้เพื่อรอส่งเสด็จพระราชดำเนินกลับ
ทางด้านพระนครก็จะเป็นตึกเหมือนกับว่าเป็นที่อยู่อาศัยนะครับของพี่น้องชาวไทยเพราะว่าที่ผมรู้มาคือที่กรุงเทพมหานครเขาก็อาจจะไม่ได้แบบสร้างตึกทุกที่นะ
เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเสร็จสิ้นการบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน
บางที่ก็สามารถที่จะสร้างเป็นตึกได้นะครับ
ณพระอุโบสถแล้วค่ะ
หรือว่าบาง
โดยกำลังพลจะนำเรือทุ่น
ที่ก็ไม่สามารถที่จะสร้างได้นะครับเขาก็มีความขีดจำกัดอยู่นะฮะผมนะ
กลับอย่างที่ตั้ง ซึ่งเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชจะกลับลำเทียบท่า
ที่ผมรู้มานะครับท่านใดที่คิดว่าจริงก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะฮะหากว่าไม่จริงก็บอกข้อมูลผมมาด้วยนะครับผมนะ
กองบัญชาการกองทัพเรือพระราชวังเดิมนะคะ ขณะที่เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้า
นี่นะครับผมก็
กลับลำเทียบท่าวัดพระปราง
เราจะเห็นนะครับเป็น
เรือพระที่นั่งอนันตชาติภุชงค์
ตัวเรือแล้วลำเรือนะครับพวม
กลับลำเทียบฉนวนประจำท่าวัดอรุณ
พวม <laughs> หรือว่ากำลังนะครับที่จะมีการกลับนะครับไป
และเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ กลับลำเทียบกราบขวาเรือพระที่นั่งอนันตชาติภุชงค์ค่ะ
ที่ ท่าเรือนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มาถึงที่ที่วัดอรุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะ
ขณะที่เรือแตงโมจะกลับลำเทียบท่าใหญ่เรือค่ะ
ครับตอนนี้ครับ นะครับผมต้อง
สำหรับภาพบรรยากาศในพระราชพิธีถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค
จริงๆชื่นชมนะครับคนบินโดรนนะครับถ่ายมุมสูงอย่างนี้คือต้องเป็นคนที่
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ
เขาเรียกว่าสมาธิดีมากนะฮะแล้วก็บังคับโดรนนี่ก็ต้องชำนิชำนาญนะฮะชำนาญอยู่พอสมควรนะครับผมแล้วก็
ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
การกำกับภาพ director นะครับ
ได้ถ่ายทอดสดให้ท่านผู้ชมได้รับชมมาตั้งแต่เวลา
เรียกว่าจะเป็น
สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนั้น
ผู้กำกับภาพเนี่ยคือ
ได้รวบรวมขนบธรรมเนียม
ชุดว่านี่ครับ pan มานะครับอือหือนี่เลยนะฮะผมแล้วก็จะได้เห็นนะครับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
แบบแผนโบราณราชประเพณี ศิลปะแขนงต่างๆของไทยเอาไว้ เพื่อให้ชนคนรุ่นหลังได้รับชมและร่วมภาคภูมิใจในความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทย
แล้วก็ทั้งสองฝั่งฝั่งพระนครนะครับในกรุงเทพมหานครนี่ครับ
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มุมนี้สวยครับเนี่ยทางด้านกลางก็จะเป็นเจดีย์
ทรงสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
พระปรางกันเลยนะฮะผมนะ เรือทุกๆลำตอนนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับผม เนี่ยฮะสวยครับสวย
ให้ฟื้นฟูจารีตประเพณี
นะครับผมเนี่ย
การเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐิน
ปิดท้ายนะครับด้วยมุมนี
โดยขบวนพ้ยุหยาตราทางชลมารคขึ้นมาอีกครั้ง
นี่นะครับผมก็เป็นมุมโดรน
ในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสองครับ
สูงนะครับก็ค่อยๆบินเข้าไปบินเข้าไปบินเข้าไป นะครับ
ความสวยงาม
แล้วก็นี่คือทั้งหมดนะครับเป็นบรรยากาศที่ผมเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคือเหมือนกับว่าผมได้คัดคัดสรรนะครับเป็นมุมสวยๆของกรุงเทพมหานครนะครับผมเชื่อว่าบางท่าน ก็อาจจะไม่ได้นึกว่าเอ๊ะจะมีมุมนี้ที่กรุงเทพหรือว่าอะไรต่างๆนะครับผมคิดว่าแต่พอเรามาเห็นผมรู้สึกว่าสวยมากนะ ถ่ายทำภาพยนตร์อะไรต่างๆนี้ได้เลยแหละผมคิดว่านะก็เราจะเห็นมุมแตกต่างหรือว่าเป็นมุมแปลกใหม่นะครับที่เกิดขึ้นนะครับในขบวนเรือ พระราชพิธีหรือว่าขบวนเรือนะครับพยุหยาตรานะครับทางชลมารคนะครับผมนะ ถ้าผมออกเสียงแล้วพูดไม่ถูกยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมครับก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ได้แวะเข้ามานะครับติดตามรับชม ที่ช่องของผมนะครับวันนี้ก็ขอสื่อสารเป็นภาษาไทยนะครับหากว่าผิดอย่างไรนะครับอักขระไม่ถูกออกเสียงไม่ถูกยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยต้องฝึกอะไรยังไงบ้างนะครับผมนะฮะวันนี้ ผมเองก็ ก็จะมีแค่เพียงแค่นี้นะครับที่นำคลิปมาฝากนะครับผมนะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับหากชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับฝากติดตามช่องของผมด้วยครับให้กระเถิบไปถึง สี่หมื่น Subscribe นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน กว่าแล้วนะก็ขอบคุณอีกทีนะครับ เอฟ ซี จากฝั่งไทยมากๆนะครับที่ให้กำลังใจผม สำหรับมื้อนี้นะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสบายดีสวัสดีครับ